กราบสวัสดีครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างฮะวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงวิธีที่จะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยมันใหญ่โตสุดๆเลยครับซึ่งผมก็คิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็ชอบที่จะให้มีต้นไม้ใหญ่ยักษ์ที่อยู่ในสวนของเรานะอย่างเช่นสวนของผมเนี่ยก็มีต้นมะม่วงต้นใหญ่อยู่ข้างหลังนะครับแต่ก่อนที่จะเริ่มกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และกด sub ให้ด้วยนะเพราะว่ามันเป็นกำลังใจให้ผมจริงๆเอาล่ะอย่าลืมเม้นด้วยนะครับว่ามีต้นไม้ใหญ่กันกี่ต้นด้วยนะเพราะผมก็อยากรู้นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงว่าวิธีการทำให้ต้นไม้ใหญ่เนี่ยมันทำยังไงใช่ไหมแต่อย่างแรกเนี่ยเราต้องถามก่อนว่าเรามีต้นไม้ใหญ่ในสวนไปเพื่ออะไรแล้วเราทำไปทำไมใช่ไหมอย่างแรกเลยเนี่ยเรามีต้นไม้ใหญ่ในสวนเพื่อที่จะอวดชาวบ้านครับใช่แล้วครับการที่มีต้นไม้ใหญ่ในสวนเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเท่เลยนะยิ่งหากเราทำผลใหญ่แล้วเนี่ยแล้วมันก็ห้อยอยู่แบบนี้เนี่ยต้องบอกว่าแม่งโคตรเท่เลยมันจะต่างจากต้นไม้เล็กๆที่อยู่ในสวนของเราแม้ว่ามันจะเก็บยากก็เถอะแต่ผมบอกเลยนะครับว่ามันเท่จริงๆนะครับอย่างที่สองเนี่ยนอกจากว่ามันเท่แล้วเนี่ย ขออนุญาตโดดขึ้นไปก่อนโดดขึ้นไปก่อน นอกจากที่ว่ามันเท่แล้วเนี่ยเราสามารถมองจากข้างบนฟ้าได้นะครับถามว่ามองจากข้างบนฟ้านี่มันคืออะไรนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวบางคนเนี่ยก็อยากจะมองจากมุมด้านบนนะครับซึ่งผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นแหละที่อยากจะมองจากมุมด้านบนนะครับก็พยายามที่จะปีนขึ้นมาปีนขึ้นมาปึ๊บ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 ปีนขึ้นมาไปปีนขึ้นมาครับอาจจะต้องมีกายกรรมสักหน่อยนี่ฮะคุณผู้ชมฮะพอเราปีนขึ้นมาบนยอดสูงสุดเนี่ยเราก็สามารถเห็นทุกอย่างที่อยู่ในแมปได้เลยนั่นเองครับนอกจากว่าเราเนี่ยจะปีนขึ้นมา บนนี้ได้แล้วใช่ไหมครับมันยังทำให้สวนของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นกว่าสวนของคนอื่นๆที่อยู่ในนี้นะบางคนเนี่ยก็มีต้นไม้ใหญ่หลายๆประเภทเลยไม่ว่าจะเป็นต้นมะพร้าวต้น beanstalk เอาเป็นว่าต้นอะไรก็ได้แหละที่มันสูงๆใหญ่ๆนะครับซึ่งเราก็เห็นกันจริงๆนะส่วนใหญ่จะเป็นต้นมะพร้าวเนาะแต่วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงว่าวิธีที่จะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยมันใหญ่ได้ยังไงนะหลายคนเนี่ยก็อาจจะรู้บ้างหลายคนก็อาจจะยังไม่รู้แต่ก็อันนี้แหละฮะผมได้ไปรวบรวมข้อมูลมานะครับก็ต้องขอบคุณที่เขาเนี่ยนำข้อมูลมาแจกจ่ายแล้ววันนี้ผมก็เลยจะมาพูดถึงกันก่อนเลยนะครับอย่างแรกเราต้องเข้าใจกันก่อนว่าต้นไม้ทุกต้นเนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์การเติบโตที่แตกต่างกันออกไปนะซึ่งอันนี้จะเป็นตัวอย่างที่ผมจะหยิบให้ดูนะครับซึ่งตัวอย่างแรกเลยที่ผมจะให้ดูก็คือเจ้าต้น coconut นั่นเองนะถ้าหากว่าผมจำไม่ผิดเนี่ยผมต้องบอกว่าเจ้าต้น coconut เนี่ยเป็นต้นไม้ที่ทำให้โอกาสต้นมันใหญ่เนี่ยเป็นอันดับแรกๆของในเกมเลยนะครับหากเราอยากรู้ว่ามันดูยังไงใช่ไหมเราก็กดมาที่ seed แล้วทีนี้เนี่ยเราก็มาดูที่เปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งเปอร์เซ็นต์มันอยู่ที่ 1.43% น้องๆหลายคนอาจจะมองว่าพี่ 1.43% มันน้อยจังเลยอ่ะเชื่อผมเถอะครับว่าเจ้า 1.43% เนี่ยมันเยอะแล้วนะถ้าหากว่าเราไปเทียบกับต้นอื่นผมต้องบอกเลยครับว่าต้นอื่นเนี่ยน่าจะน้อยมากๆเลยนี่ฮะเดี๋ยวผมจะไปเทียบกับต้นอื่นนะครับอย่างเช่นเจ้า Spike Mango แล้วเราไปดูที่ seed นะครับซึ่งเจ้า Spike Mango เนี่ยโอกาสที่มันจะใหญ่เนี่ยมีเพียงแค่ 0.25% ซึ่งมันน้อยกว่าหลาย ๆ เท่าเลยนะคุณผู้ชมนะ หมายความว่าไอ้ต้นไม้ใหญ่เจ้า Spike Mango ที่อยู่ในสวนของผมที่ผมได้มาแบบดวงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าผมค่อนข้างที่จะโชคดีเลย เนื่องจากว่าการที่จะทำให้มันใหญ่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากและมันอาจจะต้องใช้เมล็ดหลายเมล็ดเนี่ยนะครับ ซึ่งวิธีที่จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ของพวกนี้เนี่ยหรือพวกต้นไม้ที่จะทำให้ได้ต้นไม้ใหญ่เนี่ยผมก็ต้องบอกอย่างแรกเลยว่ามันไม่มีนะครับ แม้ว่าจะใช้สปริงเกอร์หรืออะไรก็ตามเนี่ยมันไม่สามารถใช้ได้นั่นเองนะ บางคนก็อาจจะมีความเชื่อว่าถ้าหากว่าเราวางสปริงเกอร์เยอะๆเนี่ยต้นไม้ในสวนของเรามันจะใหญ่ก็ต้องบอกว่าเสียใจด้วยครับ มันไม่ใช่ความจริงนะ เราไปดูการทำงานของเจ้าสปริงเกอร์กันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งต้องพูดตรงๆเลยว่าการทำงานของเจ้าสปริงเกอร์เนี่ยมันมีผลต่อขนาดของผลไม้นั่นเองนะ ตอนแรกเนี่ยตอนที่ผมเล่นใหม่ๆเนี่ยผมก็เชื่อว่าการที่เราวางสปริงเกอร์เยอะเนี่ยจะทำให้ต้นไม้ของเราใหญ่นะครับ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยนะ พอเรามาดูที่เจ้าร้านค้าเนี่ยสปริงเกอร์อย่างแรกมันก็บอกว่า increase growth speed and fruit size มันแค่บอกว่าขยายผลแล้วก็การเติบโตนั่นเองครับ อันที่2เนี่ย พวกที่เป็น advanced sprinkler น่ะก็จะบอกว่า increase growth speed and mutation chance ก็คือเพิ่มขนาดความเร็วแล้วก็เพิ่มขนาด การ mutation หรือเพิ่มสถานะเข้ามาในนั่นเองนะครับ หรืออาจจะเป็น godly ก็ได้ก็คือเพิ่มขนาดแล้วก็ mutation chance ของ fruit นะ และอันสุดท้าย master ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ greatly increase growth speed mutation chance and fruit size ซึ่งในนี้เนี่ยมันไม่มีการบอกเลยนะครับว่ามันจะมีการขยายที่จะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยมันใหญ่ขึ้น มันมีเพียงแต่บอกว่าการที่จะทำให้เราเนี่ยทำแล้วใช้วางสปริงเกอร์แล้วก็ทำให้ผลไม้เนี่ยมันโตใหญ่ขึ้นนั่นเองครับ งั้นเราก็ต้องแยกแยะออกกันก่อนเลยนะว่า ต้นไม้กับผลไม้เนี่ยมันแตกต่างกันออกไปนะสปริงเกอร์เนี่ยสามารถใช้ได้แค่กับผลไม้เท่านั้นนะครับ หากใครใช้กับต้นไม้เนี่ยก็ต้องบอกว่าคุณเปลืองสปริงเกอร์ของคุณไปแล้ว หรืออาจจะมีน้องๆบางคนที่แบบอาจจะทำคลิปหรือทำอะไรแล้วก็บอกเนี่ยวางสปริงเกอร์แล้วต้นไม้มันจะใหญ่ขึ้นนะ ก็ต้องบอกว่าอันนั้นมันกลายเป็นคลิปที่ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องนะครับ เอาล่ะก็ต้องบอกเลยว่าต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะติดเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันออกไปสายต้นไม้ใหญ่เนี่ยผมก็คิดว่าหลายคนก็น่าจะรู้แหละ แต่ในเมื่อผมที่จะทำข้อมูลออกมาผมก็ต้องรู้เช่นกันครับ ซึ่งอย่างแรกเนี่ยวิธีการที่จะทำให้ต้นไม้ใหญ่เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับดวงของเราใช่แล้วครับทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับดวงของเรา แล้วก็ดวงต้นไม้ด้วยนะว่าเปอร์เซ็นต์ของต้นไม้เนี่ยมันจะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ต้นไม้ใหญ่เนี่ยมันห่างกันเท่าไหร่นะคุณผู้ชมนะ อย่างเช่นเราไปดูต้นอื่นๆกันดีกว่านะครับ Bone Blossom นะครับ Bone Blossom เนี่ยมีโอกาสออก 2.50% ซึ่งนี่ต้องบอกว่ามันเยอะกว่าต้นมะพร้าวอีกนะโอ้โห ก็ถ้าหากว่าใครอยากทำต้นไม้ใหญ่เนี่ยก็เจ้า Bone Blossom เนี่ยก็เป็นต้นไม้ที่น่าสนใจนะครับ เราไปหาดูต้นไม้อื่นๆกันดีกว่านะเดี๋ยวเราไปดูที่ Sugar Apple กันดีกว่านะครับ Sugar Apple เนี่ย seed ของมันเนี่ยหรือ plant น่ะมีโอกาสที่จะทำให้ต้นไม้ใหญ่เพียงแค่ 0.5% นะครับซึ่งมันก็น้อยกว่าเจ้า Bone Blossom หรือว่าเจ้าต้นมะพร้าวนั่นเองนะดังนั้นเนี่ยต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์ดวงที่แตกต่างกันออกไปแล้วก็ถ้าหากว่าเราอยากที่จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราจะต้องมีเมล็ดของมันเยอะๆนั่นเองนะครับอย่างเช่นเจ้า sugar apple เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าผมวางมาประมาณ10 หรือ 20 ต้นในนี้เนี่ยไม่ติดสักต้นเลยนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า 0.5% เนี่ยเปอร์เซ็นต์มันออกค่อนข้างที่จะน้อยเลยหากใครว่าที่จะลงแบบพวกต้นไม้ที่มันมีโอกาสออกอย่างเช่น Burning Bun เนี่ยที่มันมีโอกาสออกเพียงแค่ 0.25% เนี่ย ต้องบอกเลยว่ามันจะออกยากมากๆนั่นเองครับแล้ววิธีจะทำให้ต้นไม้ของเราใหญ่ขึ้นเนี่ยหรือโอกาสที่จะทำให้ต้นไม้ใหญ่เนี่ยมันทำยังไงใช่ไหมครับนี่แหละฮะคุณผู้ชมฮะผมเชื่อว่าคำตอบนี้เนี่ยหรือคนที่ต้องการที่จะปลูกต้นไม้ใหญ่เนี่ยอยากรู้กันแต่ผมก็คิดว่าหลายคนก็รู้อยู่แล้วนั่นก็คือการใช้เจ้า Reclaimer นะครับใช่แล้วครับถามว่าการใช้เจ้า Reclaimer เนี่ยเราใช้เพื่ออะไรนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะไปที่ร้านตรงนี้กันเลยดีกว่านะครับเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเจ้า Reclaimer เนี่ยมันหายังไงซึ่งเจ้า Reclaimer เนี่ยอยู่ตรงนี้เลยครับเจ้า Reclaimer Plants ก็คือเวลาเรากดที่ต้นไม้เนี่ยมันจะการันตีที่เราจะได้เมล็ดคืนมานะซึ่งของที่เราใช้เนี่ยก็คือ Common Egg Harvest 2 แล้วก็เงินอีก 500,000 ซึ่งมันก็ใช้เวลาประมาณ 25 นาทีนั่นเองนะก็เวลาเนี่ยมันใช้ไม่นานก็จริงนะครับแต่ผมต้องบอกเลยว่าเราน่าจะต้องใช้หลายอันยิ่งพืชต้นไม้ไหนที่มันมีเปอร์เซ็นต์น้อยๆนะเราก็ต้องยิ่งใช้เยอะขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะ
เดี๋ยวก่อนฟังทางนี้ใครกำลังเล่น Roblox หาก Robux ของคุณกำลังจะหมด หรือต้องการหาร้านเติมเกมดีๆ ผมขอแนะนำร้าน Termcodegame ร้านบริการเติมเกมมือถือ และเกมออนไลน์ที่ให้บริการมานานกว่า 5 ปี ตอนนี้เนี่ยเขากำลังมีโปรโมชั่นเติม Roblox ลดสูงสุดถึง 10%กันเลยทีเดียว ถูกกว่าเติมเองถึง 600 บาท แถมเป็น Robux แท้อย่างแน่นอน ปลอดภัยสะดวกสุดๆ แถมยังมีโค้ดไอเทมเกมพิเศษอีกมากมาย ไอเทมเด็ดๆวางจำหน่ายด้วยนะ ของดีของ limited หาที่อื่นไม่ได้ง่ายๆไปจัดกันได้เลยฮะ นอกจากนี้ทางร้านยังมีบริการเติมเกมอื่นๆให้เติมอีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็นเกม ROV Free Fire PUBG และเกมอื่นอีกมากมาย อย่าลืมทักเพจ Termcodegame กันด้วยล่ะ บริการไวใส่ใจลูกค้า การันตีความปลอดภัย
อย่าลืมใส่โค้ด TGANTH25 เพื่อรับส่วนลดพิเศษ
ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ไปเติมกัน
เราก็จะวางไปเรื่อยๆครับวางไปเรื่อยๆวางไปเรื่อยๆจนกว่าเราเนี่ยจะได้ต้นไม้ใหญ่เราก็จะใช้ Reclaimer เนี่ยหยิบต้นไม้เล็กออกไปให้หมดนะแต่ถามว่าสัตว์เลี้ยงที่จะสามารถเข้ามามีบทบาทในการช่วยหาเจ้า Reclaimer เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็จะมีอยู่ 3 ตัวด้วยกันนะครับอย่างแรกก็เลยก็คือเจ้าแฮมสเตอร์เจ้าแฮมสเตอร์เนี่ยมีความสามารถที่จะลด cooldown หรือลด วินาทีในการสร้างมันออกไปนะครับคุณผู้ชมนะมันหมายความว่าจะทำให้เราเนี่ยได้เจ้า Reclaimer เร็วขึ้นนั่นเองนะจาก 25 นาทีอาจจะเป็น10 นาทีอาจจะเป็น 15 นาทีก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะวางเจ้าหนูแฮมสเตอร์เยอะแยะเพียงใดนะครับตัวถัดไปเนี่ยก็คือเจ้าไดโนเสาร์เนี่ยเวลาเรากดรับของอะไรจากการ craft เนี่ยมันจะสามารถ duplicate ให้ 2 อันได้นั่นเองนะครับซึ่งจากตอนแรกเนี่ยที่เราจะได้ Reclaimer แค่ 3 อันใช่ไหมถ้าว่าเราใช้ไดโนเสาร์แล้วเนี่ยเราก็จะได้เจ้า Reclaimer นั้นเนี่ยมาถึง 6 อันด้วยกันนะครับแน่นอนครับวิธีนี้เนี่ยมันเป็นวิธีที่ค่อนข้างที่จะดีแต่ก็ต้องบอกว่ามันเป็นวิธีที่ค่อนข้างที่จะ เปลืองสล็อตของเรานั่นเองนะว่าเราจะต้องมีสัตว์เลี้ยงที่ค่อนข้างที่จะเยอะเลย สัตว์เลี้ยงตัวถัดไปที่มีประโยชน์เนี่ยก็คือเจ้า squirrel หรือเจ้ากระรอกนั่นเองนะครับทุกครั้งที่เราเนี่ยใช้เจ้า reclaimer เนี่ยเราจะมีโอกาสที่เราจะได้เจ้า reclaimer คืนนั่นเองนะครับเวลาเราจะใช้ใช่ไหมเราก็เดินมาแล้วเราก็คลิกที่ต้นไม้นั่นเองนะครับว่าเราอยากจะเก็บต้นไหนให้แบบ มันเข้าใน seed ของเราคือแต่เวลาเราเก็บเนี่ยเราต้องระวังมากๆนั่นเองนะครับเพราะว่ามันก็มีหลายคนเนี่ยเวลาเก็บเนี่ยเผลอไปเก็บต้นใหญ่บ้างเพราะว่ามันอาจจะติดกันหลายต้น เพราะฉะนั้นเวลามันขึ้นมาว่าเราจะเก็บต้นไม้เนี่ยเราก็ต้องระวังด้วยนะครับไม่ให้เก็บต้นไม้ใหญ่นั่นเองนะสุดท้ายเนี่ยผมก็พูดกันตามตรงเลยนะครับว่าถ้าหากว่าเราอยากจะได้ต้นไม้ใหญ่หรือว่าเราอยากจะเพิ่ม โอกาสที่เราจะได้ต้นไม้ใหญ่เนี่ยก็คือการปลูกของมันนั่นเองครับเปอร์เซ็นต์ของมันเนี่ยก็คือ1กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราก็ต้องปลูกไปเรื่อยๆนั่นแหละปลูกไปเรื่อยๆปลูกเรื่อยๆแล้วก็ถอนเก็บถอนเก็บถอนเก็บไปเรื่อยถอนเก็บไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้ต้นไม้ใหญ่ครับซึ่งการที่ได้ต้นไม้ใหญ่เนี่ยผมก็ต้องบอกว่ามันค่อนข้างที่จะเท่เลยนะคุณผู้ชมนะอันนี้ก็น่าจะเป็นต้นไม้ประมาณต้นที่ 3-4 บ้างที่ผมได้ ส่วนใหญ่ผมมักจะถอนทิ้งไปครับเพราะว่าผมไม่ใช่สายต้นไม้ใหญ่จริงๆแล้วก็คือผมเป็นคนที่แบบชอบเก็บผล อยากให้มันได้ต้นเล็กๆ แล้วก็เก็บผลง่ายๆแต่เผอิญว่าผมก็ได้ต้นไม้ใหญ่แบบอาหารที่มันใหญ่จริงๆก็เลย ถือว่าเราก็ได้แล้วเราก็เก็บไว้เลยแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละหากน้องๆเนี่ยมีต้นไม้ใหญ่กันแค่ไหนก็สามารถบอกผมได้นะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าน้องๆต้นไม้ของน้องๆเนี่ยมันจะสูงเท่าไหร่กันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละสวัสดีครับ